เจ้าไฮด้าห้าหัวปะทะเจ้ามังกร ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปอย่าหุยเฮ้ย ดูสิ ตอนนี้ปีศาจโครงกระดูกโจมตีสามทาง ลุยอย่า ดูโอ้โหเอาเท้ามาก่อน ปีศาจโครงกระดูกฝาแฝดออกลุยนี่ครับผม เป็นการตั้งรับให้ศัตรูเข้าใกล้แล้วก็มาอื้อหือฉลามปีศาจจอมเสียบอืมลากศัตรูขึ้นฟ้าครับผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม ARBS Animal Revolt Battle Simulator จำลองการต่อสู้ของฝูงสัตว์กันในตอนที่ สิบสอง กันแล้วนะครับผมสำหรับในตอนนี้เราก็ใกล้ที่จะเคลียร์แคมเปญจนครบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้พี่ก็ได้ทำการไปสร้างสิ่งมีชีวิตแปลกๆมั่วๆมาอีกหลายตัวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวจะมาโชว์กันให้ดูว่าแต่ละตัวนั้นจะมีหน้าตาและพลังที่เป็นแบบไหนกันนะ รู้สึกว่าอีกไม่นาน ARBS บนมือถืออาจจะมีการอัปเดตอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาด้วยนะ เห็นมีน้องบอกมาอยู่ ก็เลยได้เห็นตัวอย่างนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องมารอดูกัน พร้อมที่จะเริ่มเล่นหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็มาไปที่โหมด sandbox กันเลยเพื่อนสำหรับในตอนนี้จะบอกว่าเรานั้นสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะมาทำการปลดล็อกเจ้าไฮด้าและก็เจ้ามังกร เพราะฉะนั้นปลดล็อกตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยนะ นี่เจ้าไฮด้า หนึ่งพัน ทองครับผม จัดไปดิ โอ้โห แล้วก็เจ้ามังกร หนึ่งพันห้าร้อย จัดไปโอ้ยปลดล็อกมังกรไม่โอ้โห มีกี่หัวเอ่ยประมาณห้าหัว แต่ละหัวมีเลือดเป็นของตัวเองอืมแล้วก็เจ้ามังกรอุ้ยสามารถเลือกหืมไฟที่พ่นออกจากปากได้มาเจ้ามังกรโอ้โหตัวเข้ม เจ้าไฮด้าห้าหัวปะทะเจ้ามังกร ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปอย่าหุยเฮ้ยดูสิตอนนี้ไฮด้าหืมกัดไม่ปล่อย เจ้ามังกรก็โดนกัดไปนิดนึงแต่รู้สึกไฟเมื่อกี้ไม่มีความร้ายแรงสุดๆอ้าวเฮ้ยกัดมันอย่าปล่อยเดี๋ยวผมโอ้โหกัดปีกเฮ้ยไฮด้านี่แม่แทบไม่ปล่อยเจ้ามังกรให้รอดชีวิตเลยนะเอาละยังไม่จบมาอุ้ยกลับมาพ่นต่ออีกอุ้ยคราวนี้โดนกัดอือหือกัดหางกัดขาเอาไว้เฮ้ยบินไม่ได้โอ้ยโดนแล้วเจ้ามังกรโดนแล้วเฮ้ยยังไงโอ้โหไฮด้าแม่เหลือไม่กี่หัวเหลือชีวิตอีกประมาณสามหัวนะว้าวกัดไม่โดนแต่มันก็ไม่ได้พ่นไฟเอาละคราวนี้ปิดเลือดไปก่อนว้าวไฮด้าโอ้โห เกือบไปครับผมเจ้าไฮด้าก็เกือบจะเอาชนะเจ้ามังกรได้นะเรียกได้ว่ามีความสูสีกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าพวกนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาใช้งานกันทีหลังนะเราจะให้ดูสิ่งที่เราสร้างมาก่อนบาบ เป็นเจ้าใจแอนที่ติดแผ่นเหล็กอะไรก็ไม่รู้นะ ติดไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย แผ่น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยป้องกันการโจมตีอะไรได้ไหมนะ เจ้าใจแอนเกราะแผ่นเหล็กปะทะเจ้ากอริลลาใครจะเป็นฝ่ายชนะอย่าโอ้โหเฮ้ยดูสิอือหือพลังต่อยก็แม่เบาเหลือเกิน แต่ก็โอ้โหโดนทุบยากอยู่นะอืมแรงสะเทือนนี่มีผลถึงภายใน โอ้โหตัวก็จิ๋วแม่สู้ท่าทางจะลำบากน่าดู อาจจะเฉยๆสำหรับบางคน แม่เจ้าตัวนี้ใจะเย็น โอ้โหโดนลุมว้าว เกาะกระจาย แม่ตัวนี้อ่อนแอเกิน ไม่น่าจะไหวเอาออกไปก่อนสำหรับตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยเพื่อนอ่าขนาดไม่ใหญ่ โอ้โห ลำตัวจะเป็นอืมไดโนเสาร์กินพืชที่ติดโล่เข้าไปรอบลำตัว แล้วก็ยังมีหนามล้อมรอบกันอีกด้วยนะ นอกนั้นก็เป็นเครื่องไอพ่นที่ใช้สำหรับพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างเดียว ไปเพื่อนปืดเสียบเข้าไป โอ้โหเอาดิทุบไม่สะเทือน เอ้า อะไรวะเนี่ยกระจอกเกิน เกิดความผิดพลาดทางเทคนิค ไม่เอาใหม่สิ โอ้โห เราจะสร้างตัวที่กระจอกออกมาไม่ได้นะ เสียบมัน โอ้ยไอพ่น แม่ช่วยเสริมพลังในการวิ่งเข้าหาศัตรู โอ้ย จะล้มจะล้ม โอ้ยโดนถีบด้วย นั่นแหละ อย่างน้อยก็ต้องฆ่าเจ้านี่ให้ได้ โอ้ย โดนทุบหลังโคตรแรง เอ้ย เออ เออเฮือ กระจายกันอีกแล้ว แม่เราก็เอาตัวที่ไม่ค่อยเก่งมาให้ดูกันก่อนนะ ต่อจากนี้จะเป็นของจริง นี่ตัวต่อไปก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าพิศวงสุดๆ ออกมาเลยเพื่อน โอ้โหอะไรเนี่ย เจ้านี่ก็จะเป็นลำตัวของไดโนเสาร์หางลูกตุ้ม แล้วก็มีหัวช้างอยู่ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ลำตัวมนุษย์ติดโล่ พร้อมกับติดอาวุธเข้าไป ส่วนด้านหลังก็มีหางคอยถ่วงน้ำหนัก ลุยสัตว์ประหลาดของฉัน เอออุ้ยพลังการจู่โจมนี่ไม่ต้องพูดถึง แม่มีพลังเสียบรุนแรง เออ อย่าล้มอย่าล้ม พุ่งเข้าใส่อย่างเดียว เฮ้ย เลือดก็เริ่มจะเหลือน้อยนั่นแหละ จึกจักจึกจัก โอ้ เอาดิช้างก็ขวิดไปด้วย เออ สุดยอด victory อืม ก็ยังเป็นตัวที่แม่ยังไม่ใช่ไฮไลท์ของจริงนะ สำหรับสิ่งต่อไปก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบ ออกมาเลยเพื่อน โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย เจ้านี่นะครับ จะเสียบศัตรู แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีไอพ่นคอยหมุนเจ้านี่อยู่ ทำให้หมุนเสียบศัตรูได้หลายทิศทาง แล้วก็ฐานตรงนี้จะมีการปกป้องอย่างแน่นหนานะครับผม ไปป้อมเสียบของฉัน โอ้โห เสียบจิ้มเดี๋ยวผมอ้าวโหยังไงเฮ้ยตายหรือยัง <laughs> เออเสียบตูดมันโอ้โหยังกับแมงมุม นี่ตอนนี้อู้จู่โจมจากด้านหลังก็ไม่โดนเฮ้ยจะไปไหนแม่มานี่ก่อน <laughs> เอาละตายไปหนึ่งนี้ต่อให้อยู่ด้านหลังก็สามารถอุ้ยหมุนเสียบได้ครับผมไม่ธรรมดาเลยนะในวันนี้เราจะมาเน้นปีศาจโครงกระดูกที่สร้างมาแบบหน้าตาประมาณนี้เลยโอ้โห ปีศาจโครงกระดูกโจมตีสามทางนี่ด้านล่างนะครับจะมีเจ้าโครงกระดูกถือดาบอืมสองฝั่งส่วนด้านบนจะเป็นตัวใช้ขอนแม่รูปร่างเล็กๆกระทัดรัดคล้ายๆกับกระดูกเด็กทารกอะไรก็ไม่รู้ปีศาจโครงกระดูกออกลุยอย่า ดูโอ้โหเอาเท้ามาก่อนนี่เราจะฟาดฟันเนี่ยผมโอ้โหค้อนทุบโคตรแรงมาดิโดนทุบหัวแล้วไงกระดูกแคลเซียมสูงนี่จิ้มเข้าไปเอ้ยโอ้โห อ่าโอ้ยยกลอยด้วยนี่เอาค้อนจุ่มมันโอ้โห แม่ทุกๆคนคิดว่าเจ้าตัวนี้เท่ไม่เอ่ยหรือว่าน่าเกลียดก็ไม่รู้นะอืมตัวต่อไปค่อนข้างจะอลังการมากกว่านี้อีกนี่เลยปีศาจตัวนี้โอ้โห เป็นปีศาจขนาดใหญ่อืมฝาแฝดมีแขนอันทรงพลังติดอาวุธดาบใหญ่นะครับผมแล้วก็พลังหมัดกระดูกเป็นฝาแฝดที่เกิดมาผิดปกติปีศาจโครงกระดูกฝาแฝดออกลุยนี่ครับผมเป็นการตั้งรับให้ศัตรูเข้าใกล้แล้วก็มาอื้อหือหมัดโครงกระดูกรัวๆเฮ้ยสับตายครับผม <laughs> มาเลยวะอือหือยืดต่อยยืดต่อย แม่ยังกับแขนแมงมุมโอ้โหปิดเลือดสิเนี่ยผมเอ้ยเสียบมันฟันโอ้โหดาบนี่ฟันเต็มหัวครับผมเอ้าตายเอ้ยเจ้าตัวนี้ไม่น่าจะกระจอกขนาดนี้นะเอาใหม่สิเอาละเอ้ยพุ่งเข้าไป เนี่ยผมเจอศัตรูหลายๆตัวนี่อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อย อ่าขอดูเลือดหน่อยอุ้ยมันตายไปหนึ่งเฮ้ยหันกลับไปต่อยนั่นดีเฮ้อตายมาอีกอืมจิ้มครับผมโอ้โหโอ้โห ลงดาบเข้าไป <laughs> เฮ้ยใช้ได้อยู่ก็ถือว่าเป็นตัวตั้งรับที่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับเจ้าตัวต่อไปก็เป็นตัวที่พี่ค่อนข้างจะถูกใจกันเลยทีเดียวสำหรับใน part นี้นั่นก็คือเจ้านี่เลยโอ้โหปลาฉลามจอมเสียบเมกาโลดอนเป็นปลาฉลามพันธุ์พิเศษที่ติดอาวุธเสียบๆไว้ที่ด้านหน้านะครับผมอ่าตรงหลังนี่มีแบบความแหลมใช้สำหรับเสียบศัตรูให้ติดตัวแล้วก็ติดโล่ด้านข้างนะครับผมมีไอพ่นช่วยเพิ่มเสริมพลังฉลามปีศาจจอมเสียบปะทะเหล่ากอริลลาไป นี่ครับผมอู้เสียบศัตรูแล้วก็นี่โอ้โหเสียบคา อืมลากศัตรูขึ้นฟ้าครับผมเออแล้วก็หมุนแน่มีการแบบอือหือเหวี่ยงตายเฮ้ยอย่างแรงนี่ปักศัตรูเสร็จปุ๊บเราก็จะสะบัดแล้วก็โอ้โหทิ้งลงมาจากความสูงขนาดนี้ตายไปอีกหนึ่งเฮ้ยตัวสุดท้ายนี่ลากขึ้นสวรรค์โอ้โหปลาฉลามแม่ยังโหดเลยเพื่อนเอาละโชกสแลมเออเป็นไงเจ้าฉลามที่ทุกๆคนน่าจะอยากเห็นอีกครั้งหนึ่งแม่แต่คราวนี้เสริมพลังได้อย่างสุดยอดไปเลยนะแล้วก็ตัวสุดท้ายจะมีความใกล้เคียงกับเจ้าฉลามตัวนี้แต่จะทรงพลังมากกว่านิดหนึ่งนี่เลยโมซาซอรัสโอ้โหติดไอพ่นสามทางตรงหัวจะติดเป็นอาวุธเสียบสีเหลืองเจ็ดเขากันเลยทีเดียวนะไปพุ่งไปเสียบขึ้นโอ้โหนี่ครับผมแม่เป็นสายบุกตะลุยอ่า ลากไป ตายแน่แกเอ๋ยนี่โอ้โหเอาดิอืมเฮ้ยเราจะทำให้มันตายแบบนั้นโอ้โหเรียบร้อยตกเหวรอมันมาปากเหวครับผมเออเสียบคอโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเสียบสะบัด เอ้ยยังโหดเลือดนี่ลดไปนิดเดียวเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวที่เราสร้างกันใน part นี้แต่ละตัวไม่ธรรมดาเลยนะจะว่าไปก็โอ้โหสร้างเยอะเหมือนกันนะแม่จะสร้างอะไรขนาดนั้น part นี้อือหือดูสิแต่ละอย่างสำหรับใครที่ถูกใจแม่ตัวไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ด้วยในตอนนี้กลับไปเล่นแคมเปญกันหน่อยสิมาแล้วจ้าแคมเปญโอ้โหเหลือแต่มนุษย์ด่านที่สิบจัดไปโอ้โหยีราฟสามตัวอืมให้เราสู้แค่นี้จริงๆล่ะมีพวกมนุษย์โบราณให้ใช้เราก็จะใช้เป็นหุยเฮ้ยป้อมแบบว่าสองชั้นได้ด้วยพลธนูทั้งหลายประจำป้อมด้านบนจัดไปเพื่อนเฮ้ยจึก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 ว้าวถอยก่อนโอ้โหโอ้โหล่วงเกือบตายนายจะหนีทำไมขนาดนั้นโอ้โหอุตส่าห์มีป้อมเฮ้ยแล้วก็ แม่มายิงอยู่หลังป้อมตรงนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไรล่ะเพื่อนวางเป็นเนี่ยผมอ่าทหารปลาหอกครับผมอยู่ข้างๆก็โอเคนะไปปลาหอกโอ้โห ไม่ต้องอะไรมาก damage ขี้โกงจริงๆให้ตายเถอะด่านที่สิบเอ็ดอู้เจ้าลิงเฮ้ยกอริลล่าสี่ตัวใช้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบแต้มใช่ไหมเดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บหนึ่งขอใช้เป็นเจ้าฉลามจอมเสียบละกันเจ้าฉลามจอมเสียบปะทะกับฝูงกอริลล่าจัดไปอย่าเสยมันโอ้โหยเฮ้ยโอ้ยแม่หมุนตีลังกาอื้อหือตกมาอย่างแรงเสียบขึ้นฟ้าไปดินั่นแหละระวังโดนมันทุบเออจะเสยจะเสยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละลอยครับผมโอ้โหเหวี่ยงเฮ้ยลงนรกไป นี่ อื้อหือ เสียบอย่างแรง มา โอ้โห เฉียวเฉียวก็ อุ้ย ปลิว ว้าว อื้อหือ หมุนตัว นี่ ทิ้งเหยื่อ เอาละ ตอนนี้กัดหัว โอ้โห กัดหน้าด้วย อืม เขี้ยวก็ยังอันตรายอยู่ อุ้ย มีพลังการหมุนที่โคตรเท่ เอาละ หมุนสะบัด แล้วก็ เอ้ย ส่งมันลงนรกสิ เอ้า ตกไปตายอีกเพื่อน สงสัยต้องมี อืม พลธนูมาสักตัวหนึ่ง เออ ลุย เนี่ยผม เออ แล้วก็ล่อให้หน่อย นี่ พลธนูก็ยิงเข้าไป อื้อหือ หมุน เฮ้ย เวียนหัว แม่เวียนหัวตาย นี่ อืม โคสแลม อู้ อุ้ย กัดขย้ำกลางอากาศ ตายไปอีกหนึ่ง เอาละ ตอนนี้ เออ มีตัวช่วยเสริมคอยยิงธนู อืม หงายท้องกัด แม่ท่าพิสดารเอ้ย ตาย โอ้โห สุดท้ายแล้วเพื่อน เนี่ยผม เฮ้ย เสย นั่นแหละ อือหือ จะลากไปไหน เฮ้ย ฉันจะกัดหัวมัน กัดสะบัด โอ้โห เฮ้ย ว้าว เรียบร้อยครับผม แม่ทำให้มันยาก มา ด่านสิบสอง โอ้โห ลิงขี้ระเบิด ท่าทางจะไม่ง่ายแล้วนะคราวนี้ อืม เราต้องคิดที่ดีว่าจะเอาแบบไหน ขอใช้เป็น นี่ มนุษย์ล่ม ติดระเบิด ลุย เนี่ยผม ฟิว บึ้มบึ้ม โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โดนขี้ ไม่ได้สิ นายต้องมีตัวล่อกันด้วยเพื่อน เอาละ เอาตัวล่อไปอยู่ที่ทางด้านหน้าเยอะๆ แม่ มีแต้มอยู่ ป๊าบป๊าบ ไป ตัวล่อของฉัน โอ้ย โดนไปก่อน นี่ แล้วก็ยิง missile ตัวล่อยังมี นั่นแหละ บู เออ เฮ้ย ระวังมันปาขี้ เร็วๆ นั่นแหละ อือหือ มา จัดการยิง missile ใส่ เออ เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย มันล้ม มันล้ม ว้าว ขี้อยู่ในมือพอดี โอ้โห ใช้ได้เลยนะ สำหรับแคมเปญก็เท่านี้ไปก่อน part หน้ามาเล่นให้จบ กลับมาที่โหมด sandbox เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นเจ้ามังกรนะครับผม มา มังกร โอ้ย สี่ร้อยแต้ม ปะทะกับพวกสัตว์ที่เราสร้างออกมานะ เอาเป็นเจ้าฉลามก่อน เออ เจ้ามังกรไฟ ปะทะกับฉลามจอมเสียบของเรา ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ลุย โอ้โห เริ่มมาปุ๊บ ว้าว ยังไม่ตาย เฮ้ย ตอนนี้ อื้อหือ พยายามพุ่งไล่เสียบ โอ้ย ความไวของมังกร เฮ้ย มันบินแบบ อื้อหือ เร็วสูง โอ้ย ความไวไม่ธรรมดา อืม เจ้ามังกรนี่ สุดยอดเลยนะ สงสัยต้องลองเป็นเจ้า นี่ ตัวนี้ดู โมซาซอรัส เออ ไอพ่นคราวนี้เร็วกว่าเยอะ ลุย อย่า โอ้โหย เฮ้ย ตอนนี้ หืม พุ่งใส่ เฮ้ย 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 อุ้ย มังกรก็โดนเสียบอยู่ เฮ้ย มังกรถึงกับสะบัดตัว เฮ้ย อุ้ย แต่ก็โดนพ่นไฟใส่ ยังไง ยังไง อือหือ stop แป๊บแม่บินไปไหนก็ไม่รู้ เอาละเพื่อน slow motion เออตอนนี้ก็อุ้ย slow motion ก่อน แม่มีการเสียบหางครับผม แล้วก็โอ้โหเจ้ามังกร เฮ้ยหันกลับไปพ่นไฟ เนี่ยผมพ่นไฟอย่างแม่นยำโอ้โห โบซาซอรัสลดเลือดไปได้เยอะแต่เจ้ามังกรก็มีความแข็งแกร่งกว่านะเอาเจ้ามังกรออกก่อนคราวนี้ขอลองเป็นเจ้าไฮด้านะครับผมนี่อยู่ที่ฝั่งนี้ละกันโครงกระดูกโจมตีสามทิศทางปะทะเจ้าไฮด้าใครจะเป็นฝ่ายชนะลุยแต้มพอๆกันเนี่ยผม เฮ้ยโอ้โหทุบไป เฮ้ยแต่ว่าเลือด อุ้ยสู้ไม่ไหว ว้าวกระดูกโอ้โห เจ้าไฮด้ามันมีหัวเยอะมีหัวเยอะก็เท่ากับการโจมตีค่อนข้างจะเยอะไปด้วยแล้วถ้าเป็นเจ้าโครงกระดูกอันนี้ละเพื่อนมาสู้เลยเนี่ยผมอุ้ยพลังหมัดโครงกระดูก เฮ้ยเนี่ยผมมีการสกัดการโจมตีที่ยอดเยี่ยม เฮ้ยดาบใหญ่ก็สามารถฟันหัวเจ้าไฮด้าได้อย่างถนัดเอ้ยต่อยต่อยครับผมโอ้โห เฮ้ยตายไปหนึ่งฆ่าไปได้หนึ่งหัวต่อไปก็เป็นพลังของป้อมนี้ละกันมาป้อมจอมเสียบลุยเนี่ยผมโอ้ยเจ้าไฮด้านี่เฮ้ยจะทำลายป้อมนี้ได้หรือไม่หรือว่าจะตายก่อนโอ้ตอนนี้ก็เล็งเสียบหัว แม่โอ้โหหัวนี้นี่โดนเสียบเต็มๆแม่เห็นกันอย่างชัดๆโอ้ยเฮ้ยพลังเกราะแน่นหนามากแม่ปากของเจ้าไฮด้าไม่สามารถกัดเข้าไปถึงหัวใจหลักของแม่เครื่องนี้กันได้เนี่ยผมค่อยๆทยอยตายทีละหัวเฮ้ยเหลือแต่หัวฝั่งนี้อืมป้อมนี่ไร้เทียมทานนายต้องเสียบให้โดนเอื้อ เรียบร้อยโอ้ยแม่ป้อมนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งกาจนะโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใน part หน้าอยากจะให้พี่ทำอะไรกับเจ้าไฮด้าหรือว่าเจ้ามังกรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยอืมบอกเลยว่าค่อนข้างจะสร้างได้อย่างสนุกสนานจริงๆเลยนะเกมนี้ถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ